สวัสดีเจ้าทุกคนวันนี้กลับมาแล้วนะคะกับคลิปของแอลนะ คลิปเนี้ยมาช้าหน่อย เพราะว่า <laughs> มัวไปหลงอยู่ที่หมู่บ้านจุฑาเทพโครงการจุฑาเทพ ออกไม่ได้ <laughs> แล้วก็นั่นแหละค่ะ ก็เลยไม่มีเวลามานั่งอัดคลิป วันนี้พามาดูบรรยากาศด้านนอก อันนี้คือที่ทำงานของแอลวันนี้เนาะแต่เผอิญว่าคนไข้เขาหลับอยู่แอลก็เลยแวบออกมาแล้วก็มาทำคลิปนี้แหละค่ะ เพราะถ้าหากไม่ทำอย่างนี้นะแอลก็ไม่มีโอกาสได้ทำคลิปหรอกเพราะเดี๋ยวถึงเวลาเลิกงานเสร็จปุ๊บจุฑาเทพมาพอดี ฉันก็ต้องให้เวลากับคุณชายหน่อยนะคะ ช่วงนี้ก็จะ นั่นแหละค่ะ ติดละคร คลิปที่แล้วที่แอลคุยค้างไว้ของเรื่องของ ผู้ป่วยที่เสียชีวิตใช่ไหมว่าสิ่งสุดท้ายสัมผัสสุดท้ายที่ไปกับมนุษย์เราอ่ะก็คือการได้ยินนะคะ ถ้าหาก อันแรก ๆที่เราจะไปอ่ะมันก็ได้มาจากการสัมผัสเนาะสังเกตดูนะ ว่าพอเราอายุมากขึ้นอ่ะ เวลาเราหยิบจับอะไรอ่ะ มันก็จะหลุดจากมือเรา ฉะนั้นพออายุเรามากขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือ หยิบอะไรก็หลุดมือ มันจะเป็นอะไรที่หงุดหงิดมากเพราะทุกวันนี้ข้าเจ้าเป็นอยู่นะเจ้า แล้วก็ เสร็จ รสชาติ คือเวลาเรากินอาหารอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไม่ค่อยจะได้รสชาติละนู่นนี่นั่นอ่ะ คลิปนี้นะคะแอลจะมาเมาส์มอยเรื่องของ มี รอยสักทำงานนี้ได้ไหม เจาะหูระเบิดหูสูบบุหรี่ ทำงานประเภทนี้ได้ไหมคำตอบคือได้นะคะอเมริกาคือสิทธิเสรีภาพเป็นของคุณ ไม่ว่าคุณจะใส่อะไรยังไงตัวคุณมันก็เป็นเรื่องของคุณเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรตรงนั้น คือไม่ใช่ไม่ซีเรียสนะ เอาจริงๆเขาก็ไม่ได้ห้าม ทีนี้เนี่ย พอไม่ห้ามเสร็จปุ๊บอะ ถามว่ามันมีผลต่อการไปสมัครงานแล้วคุณจะได้งานไหม แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ที่แล้วแต่รัฐ แล้วแต่บริษัท แล้วแต่คนสัมภาษณ์คุณเลย เขาไม่ได้ห้ามเรื่องมีรอยสัก แต่ถ้าหากคุณไปสมัครงาน แล้ว ผมเผ้ารุงรัง รอยสักคุณเต็มเนื้อเต็มตัว แต่คุณแต่งแล้วคุณก็แต่งกายแบบว่า ไม่ได้ให้มันดูดีให้มันดูสะอาดสะอ้านอะไรเงี้ย มันก็มีผลนะคะ เอาจริง ๆ นะ ยุคสมัยเนี้ยเราก็ต้องเข้าใจอยู่อย่างว่า โจร พวกสแกมเมอร์อะไรเงี้ยมันเยอะเยอะมาก แล้วรูปลักษณ์ภายนอก เราจะปฏิเสธไม่ได้ว่ามันไม่สำคัญในการสมัครงาน การไปทำงาน การสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้กับคนที่เอาง่ายๆเหมือนเราอะ เวลาเราออกไปข้างนอกแล้วเจอคนที่มีรอยสักเต็มตัว ผมเผ้ารุงรังระเบิดหู เราไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัว ฉะนั้นเราจะไม่รู้ใช่ไหมคะว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ดี นี่แหละค่ะถึงมันเป็นบรรทัดฐานที่ทำให้เราอะ ค่อนข้างที่จะ กลัวเวลาคนมีรอยสักเยอะๆนะคะ อันนี้แอลไม่ได้ต่อต้านใครที่มีรอยสักหรืออะไรสักอย่างนะ เพื่อนแอลมีรอยสักเยอะมาก แล้วก็แอลก็ไม่ได้ คือไม่ได้รังเกียจไม่ได้รังเกียจหรือว่าอะไรสักอย่าง แต่เพียงแต่จะ คุยให้ฟังเฉยๆว่าการมีรอยสักเยอะๆ มันก็มีผลต่อการสมัครงาน มีผลต่อการทำงานของเราเหมือนกันนะคะ ยกตัวอย่างสายการบินที่อเมริกาอะเขาไม่ได้บังคับนะว่าส่วนสูง คุณจะต้องสูงเท่านั้นเท่านี้ คุณต้องหุ่นดี คุณต้องสวยต้องอะไรเยอะแยะ ถ้าหากคุณมีรอยสัก คุณมีได้นะคะ แต่ขณะที่คุณทำงาน คุณต้องแต่งตัวปิดรอยสักของคุณให้มิดชิด ฉะนั้นอันนี้ก็คือแล้วแต่บริษัทแล้วแต่บริบทแล้วแต่คน อ่ะมากลับมาที่งานของแอลตอนที่แอลทำงานที่ nursing home ใช่ไหมเพื่อนเนี่ยว่าผู้หญิงเขาก็มีรอยสักเต็มตัวเขาก็ไปทำงาน พยาบาลมีรอยสักเต็มตัวเขาไปทำงาน แต่ทีเนี้ยการแต่งตัวของเรามันก็ช่วยได้เยอะนะคะ ก็แต่งตัวให้มันถ้าหากเป็นโรงพยาบาลเป็น nursing home เนี่ยคุณต้องใส่สครับอยู่ละ แต่พอมาข้างนอกอย่างเงี้ยแอลทำ home health care ใช่ไหมแอลแต่งตัวยังไงก็ได้ แต่เราก็ไม่ได้แต่งตัวให้มันดูน่าเกลียด เราก็แต่งตัวให้ดูสุภาพเรียบร้อย ทีนี้ใครที่มีรอยสักสมมุติว่า คุณเดินเข้าไปบ้านคนไข้ อ่ะนึกนะว่าถ้าหากเราเป็นคนไข้เป็นลูกสาว ที่กำลังรับคนมาทำงานให้ดูแลพ่อแม่ของเราอะแล้วเราเห็น first impression ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะนาทีประทับใจใช่ปะเปิดประตูเข้าบ้านมาอ่ะกลิ่นบุหรี่หึงเลย ผมเผ้ารุงรัง dreadlock มารอยสักระเบิดหูอีก เป็นคุณคุณจะไว้ใจให้คนรูปร่างลักษณะแบบเนี้ย ดูแลพ่อแม่เราไหมอะไรอย่างเงี้ย คือ อย่างที่แอลบอกนะคะแอลไม่ได้ ว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะ แต่เราก็ต้องมองทั้งสองด้าน ใจเขาใจเรา ถ้าหากเป็นแอลเจอลักษณะแบบเนี้ยเดินเข้ามาในบ้านแบบยิ่งโลก ยุคสมัยนี้อะมีแต่โจรขโมยเต็มทั่วบ้านทั่วเมือง ไม่ว่าจะที่เมืองไทยที่อเมริกาที่ยุโรปมีคนเต็มไปหมด เราก็ ไว้ใจเขายากถูกต้องไหมคะ แล้วปัจจุบันนี้นะ ในอเมริกาแอลดูข่าวตลอดนะ มันก็จะมีพวก caregiver ที่ไปทำตามบ้านเนี่ย ขโมยเงิน เพราะว่าเราจ้างคนมาดูแลพ่อแม่เราอะเราไม่ได้คือเขาไม่ได้อยู่บ้านกับเราไง เราอยู่กับพ่อกับแม่เขาอะ3-4 ชั่วโมงหรือว่าอยู่ทั้งวันอะฉะนั้น คนไข้พวกเนี้ยส่วนใหญ่สติสัมปชัญญะเขาก็ดีบ้าง บางคนจำความจำเขาก็ไม่ได้ดีนะคะ ฉะนั้นของเนี่ยของหายในบ้านเนี่ยเป็นเรื่องปกติธรรมดา ฉะนั้นกลับมาที่รูปลักษณ์ภายนอกของเราว่าการมีรอยสักอะไรเงี้ยมันมีผลต่อการทำงานเราไหมมันมีนะคะแอลบอกเลยว่ามันมี แต่ เขาไม่ได้ห้าม เขาไม่ได้แบบว่าเขาเรียกอะไรอะ ไม่ได้ตัดสิทธิ์ของการทำงานของเรา เพียงเพราะว่าคุณมีรอยสักนะคะ อันนี้ก็เป็น เขาเรียกอะไรอะประสบการณ์เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ว่ามีรอยสักแล้วกลัวว่าจะไม่ได้งานทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวนะคะ เพียงแต่เวลาเราไปทำงานเราก็ต้อง ดูแลรูปร่างลักษณะของเราให้ดูสะอาดเรียบร้อย อ่ะเรื่องรอยสักไปแล้วระเบิดหูไปแล้ว อีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะสงสัยก็คือ เรื่องของการเหยียดเชื้อชาติสีผิวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ต้องบอกก่อนว่ารัฐที่แอลอยู่โซนที่แอลอยู่ แอลไม่เจอนะคะเหตุการณ์ที่ เหยียดสีผิวอะไรอย่างเงี้ยเพราะแอลอยู่รอบนอกแล้วก็บ้านคนไข้ที่แอลไปอ่ะ ทุกคนคือน่ารักบะน่ารักมากทุกหลัง ทุกครอบครัว ทุกคนไข้ที่ดูแลอยู่ แม้แต่ตอนที่ทำงาน nursing home อาจจะเจอบ้างนะคะที่มีคนไข้ถามว่าคุณเป็นคนจีนเหรอ คุณพูดภาษาจีนได้ไหม แอลก็จะแบบ คืออาจจะ mindset ของเราด้วยมั้ง แอลไม่ค่อยซีเรียสนะเวลามีคนทักแอลว่าเป็นคนจีนหรืออะไรอย่างเงี้ย แอลก็จะถามคนไข้บอกว่าให้ทายซิว่าหน้าตารูปร่างอย่างฉันเนี่ย มาจากประเทศอะไร แต่ที่แน่ๆไม่ใช่ประเทศจีนแน่นอน บอกใบ้ได้เลย ไม่ใช่จีน ไม่ใช่ญี่ปุ่น ไม่ใช่เกาหลี เพราะสีผิวแบบเนี้ยไม่ใช่3โซน ไม่ใช่3ประเทศนั้นแน่นอน ลองไปคิดเป็นการบ้านดูนะ รอบหน้าถ้าหากหนูกลับมาตอบหนูให้ได้นะว่ามาจากประเทศอะไร แอลก็คือจะเป็นแบบเนี้ยกับคนไข้ ฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยจะมีปัญหาในเรื่องของ คนไข้จะรังเกียจ เชื้อชาติสัญชาติอะไรของเราอะไรเงี้ยแอลค่อนข้างจะพยายาม เขาเรียกอะไรอะเล่นเล่นไปกับคนไข้มากกว่า ไม่ได้ถือมาเป็นซีเรียสจริงจัง แล้วทีนี้เวลาออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยเจอนะคะว่าจะมีแบบ เหยียดเชื้อชาติเราอะไรเงี้ยไม่มี แต่ที่มีอะไปเกาหลี <laughs> แต่ก็ไปไฟกับเกาหลีมานะเห็นอย่างเงี้ย เมื่อเดือนที่แล้วแอลกลับเมืองไทยใช่ไหมแล้วกลับมาแวะที่เกาหลี ก็เจอเหมือนที่เขาพูดกันนั่นแหละตมด่านแรกเลยว่า เออทำไมเธอไม่กรอกที่อยู่ที่เธอจะไปในเกาหลีอะไรเงี้ยแอลก็นี่ไงมีแต่ภาษาเกาหลีไม่ใช่คนเกาหลีเขียนไม่เป็น แล้วพนักงานตมมันก็มองหน้าไงว่า รอบหน้าครั้งหน้า next time ใช่ไหม you ก็ต้องเขียนด้วยนะอะไรเงี้ย นี่นึกในใจเลย ไม่มีรอบหน้าหรอกค่ะ <laughs> ไม่ไปแล้ว แล้วก็อีกงานในร้านสตาร์บัคลืมตัวว่าเราอ่ะอยู่สตาร์บัคที่เกาหลี แล้วเด็กพนักงานมันก็ไม่เข้าใจที่เราพูดไง แล้วก็พูดเร็วพูดภาษาอังกฤษเร็วด้วยแหละ มันก็เลยแบบ ออกจะวีนวีนใส่เรานิดนึง สุดท้ายนางก็ประมาณแบบ you know this is Korea อีนี่ก็ปากไวเลย <laughs> I'm not Korean ค่ะ sorry นะจ๊ะ ไฟตลอด อ่ะ กลับมาที่ฝั่งอเมริกาต่อ ก็คือนี่แหละค่ะ คือ หลายๆคนหลายๆท่านที่อยู่รัฐอื่นเมืองอื่นอาจจะเจอ หรือว่าส่วนใดในโลกนี้ก็อาจจะเจอบ้างในเรื่องของเหยียดเชื้อชาติเหยียดสีผิวอะไรเงี้ยแต่ของแอลอะยังไม่เจอนะคะก็ถือว่าโชคดีหน่อยทีนี้มันก็แล้วแต่โซนแต่เมืองแล้วแต่เมืองที่เราอยู่ด้วยแหละแล้วความโชคดีของแอลก็คือเจอ โซนที่เราอยู่ตรงฟิลาเดลเฟียมันอยู่บ้านนอกอะ่ะมันไม่ค่อยเจออะไรแบบนี้แล้ว คนไข้ที่เราดูแลอยู่อ่ะเขาก็เคยไปสงครามเวียดนามบ้าง สงครามที่เกาหลีบ้างอะไรเงี้ยสงครามช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง คือมันมีคุณตาที่อายุ90กว่า เขาก็อยู่ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองอะไรเงี้ยแล้วก็เมื่อหลายปีก่อน คนไข้ที่ไปสงครามฝั่งเอเชียเราก็มีเหมือนกันแต่ตอนนี้ก็เสียชีวิตหมดละ เขาก็เล่าให้ฟังว่าไปแถบเอเชียสมัยก่อนเป็นอะไรยังไงอย่างเกาหลีอย่างเงี้ยแบบบ้านนอกบ้านนอก คือนอกกว่าไทยเราเพราะว่าเกาหลีเขาเพิ่งมาเจริญทีหลังเราใช่ไหมล่ะแต่เขาก็พัฒนาไปไกลอ่ะ เรื่องเหยียดสีผิวเหยียดสัญชาติไปแล้วอ๋ออีกอันนึงก็คือโดนทักว่าเป็นคนไต้หวันอะไรเงี้ยเพราะว่าไต้หวันประเทศไทยกับไต้หวันออกเสียงภาษาอังกฤษมันจะไทยๆเหมือนกันไงฝรั่งก็จะสับสนแอลก็จะเล่นเล่นกับลูกคนไข้แหละว่าให้ทายซิไม่ใช่ไต้หวันแน่นอนอีกประเทศนึงอะไรเงี้ยแล้วก็คนไทยก็ไม่ได้พูดในไทวานิสไม่ได้ใช้ภาษาไต้หวันด้วยฉันพูดภาษาจีนไม่เป็นงั้นรอบหน้าคุณทำการบ้านมาใหม่ไปศึกษามาใหม่นะว่าบ้านฉันเมืองฉันอยู่ที่ส่วนใดของโลกอะไรเงี้ยขนาดเด็กที่เมืองไทยยังรู้เลยว่าเด็กประถมอ่ะเขายังรู้เลยว่าไต้หวันอยู่ส่วนไหนประเทศไทยอยู่ส่วนไหนคุณอายุเยอะขนาดเนี้ยคุณก็ต้องไปเรียนรู้มานะจ้าเลยเดี๋ยวจะประมาณนี้มากกว่ากับคนไข้เราจะไม่ค่อยถือมาเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะมาเป็นอารมณ์ส่วนตัว นะคะก็คลิปนี้ ก็จะประมาณนี้นี่แหละ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาคุยเรื่องของ โรคชนิดหนึ่งก็เป็นโรคแหละแล้วทีนี้เนี่ย มันเป็นความรู้ใหม่ที่เราได้เรียนรู้จากคุณหมอมาก็คือ เส้นเลือดในสมองแตกแล้วทำให้เราเสียชีวิตใช่ไหมคะเพราะว่าคุณพ่อแอลอะเสียชีวิตด้วยโรคนี้เดี๋ยวคลิปหน้าแอลก็จะมาคุยแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับโรคเส้นเลือดในสมองแตกนะคะคลิปนี้ไปก่อนจ้าบ๊ายบายอันยอง